จังหวัดลพบุรีสืบสานประเพณีโบราณกวนข้าวทิพย์มธุปายาสถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 9:30 น.ที่วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อ 6 ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัย ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในประเพณีกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีพลตรีสิทธิชัยคัตพันธ์ ผบ.มทบ. 13 นายพิษณุประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันประสูติตรัสรู้ และวันปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยในปีพุทธศักราช 2566 นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะตามประเพณีของคนไทยชาวพุทธซึ่งได้สืบทอดกันมาแต่โบราณก็จะมีการกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา ด้วยมีความเชื่อและศรัทธาว่าเป็นอาหารที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยแล้วได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นการตรัสรู้ยอดเยี่ยมไม่มีผู้เสมอเหมือนหลังจากที่ได้เสวยข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ที่นางสุชาดาธิดาของเศรษฐีหมู่บ้านเสนานิคมได้นำมาถวายก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้1 วันซึ่งช่วงเวลาจัดงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ของชาวพุทธในภาคกลาง ปัจจุบันนิยมทำกันในช่วงก่อนวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือเดือน 1 ในปีที่มีเดือน 8 2 หนเช่นปีนี้โดยในจังหวัดลพบุรีวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อ 6ได้มีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์สืบเนื่องกันมากว่า 60 ปีแล้วแต่ในห้วง 3 ปีที่ผ่านมาประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดจึงได้เว้นการจัดพิธีกวนข้าวทิพย์ไปปัจจุบันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อ 6ได้เมตตาให้รื้อฟื้นพิธีกวนข้าวทิพย์ของวัดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าไว้ให้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานสืบไป และส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์อีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าว น้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน